สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะปุ๊กมีรถมานำเสนอทั้งหมด สาม คันเนาะ เป็นรถกระบะหมดเลยนะคะ เป็นรถกระบะหมดเลยเนาะ ตอนนี้นะคะปุ๊กไลฟ์อยู่ที่สาขากรุงเทพนะคะ ตรงถนนกัลปพฤกษ์นะคะ ติดกับตลาดน้ำสำเพ็งสองเลยนะคะ ลูกค้า โอเค ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ลูกค้า ถ้าได้ยินเสียงชัดเจนกดหนึ่งให้หน่อยเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มคันแรกกันเลยนะคะ ลูกค้า คันแรกของวันนี้นะคะ เป็นคันนี้เลยนะ เป็น นิสสัน เอ็น พี สามร้อย คันนี้นะคะ ลูกค้า นิสสัน เอ็น พี สามร้อย คันนี้นะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะคะ แคป เนาะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้เนาะ คันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงล้อแม็กสวยๆ ติดซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้า เป็นสีออก เอ่อ สีกรม สีน้ำเงินนะคะ ลูกค้า คันนี้สวยมากเลยเนาะ คันนี้นะคะ นี่ค่ะ ราคาของเขานะคะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้า คันนี้มีกล้องมองหลังนะ คันนี้มีกล้องมองหลังนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันเนาะ คันนี้นะคะเป็น นิสสัน เอ็น พี สามร้อย นะคะ เครื่อง สองจุดห้า เนาะ แคปนะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ เจ็ดสิบสอง เดือนเนาะลูกค้า นี่ค่ะ ภายในของเขาเป็นประมาณนี้นะ เป็นเบาะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เบาะกำมะหยี่สีครีมนะคะ ลูกค้าคันนี้เนาะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานิดนึงเนาะนะคะ นี่ค่ะ ภายในเขาจะเป็นประมาณนี้ คันนี้แคปเปิดได้นะคะ นี่ค่ะ ภายในนะคะ แคปเปิดได้นะ เดี๋ยวปุ๊กพาไปดูแคปผู้โดยสารด้านหลังนะ อ่ะ เปิดได้จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีแอร์หลังด้วยนะ ลูกค้า เขาจะมีแอร์หลังด้วยนะ เดี๋ยวนะ พาไปดู อ่ะ แอร์ผู้โดยสารจะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้านี่ค่ะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะ แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลย เดี๋ยวแอดมินจะให้ฝ่ายขายติดต่อกลับไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นคันนี้นะคะ ติดซุ้มล้อสวยๆ ลงล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าคันนี้เนาะ เป็นนิสสันนาวาร่านะคะ เอ็น พี สามร้อย นะคะ เอ็น พี สามร้อย เครื่อง สองจุดห้า แคปนะคะ เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท เจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ ลูกค้าคันนี้เครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้เครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปคันต่อไปกันเลยนะคะ คันต่อไปเป็นคันนี้เลยอยู่ข้างๆกันนะคะ รถตลาดรถยอดฮิตเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ เอ่อ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เป็นแคปนะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนาะ หนึ่งจุดเก้า แอล ตัวเอ่อ Highlander นะคะ เกียร์ธรรมดาปี สิบหก นะคะ ลูกค้า คันนี้เป็นปี สิบหก เนาะ สีบรอนซ์สวยๆ แบบนี้นะคะ ลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวไปเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยเนาะ นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้าราคา โอเค ลืมแจ้งราคาไปเลย ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ เดือนนะ ลูกค้าคันนี้ผ่อนยาวๆกันไปเลยเนาะ นี่ค่ะ ภายในของเขานะคะ ภายในของเขาเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำตัดกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เครื่องเสียง built-in นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมหรือวิดีโอเพิ่มเติมทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่ค่ะ ปี สองพันสิบหก นะคะ ลูกค้า คันนี้ปี สองพันสิบหก เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ เดือนนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เครดิตดีฟรีดาวเหมือนกันนะคะ ลูกค้า คันนี้ลูกเครดิตดีฟรีดาวเหมือนกันนะ แคปเปิดได้นะคะ ลูกค้าคันนี้ นี่ค่ะ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจแคปหน้าจอเนาะ แล้วก็ส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดสนใจรุ่นอื่นเป็นพิเศษสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ค่ะสำหรับ D-Max คันนี้เนาะ เดี๋ยวแจ้งราคากันอีกรอบนะคะ ราคาของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันแปดสิบสี่ เดือนนะ ลูกค้าคันนี้นะคะ สนใจแคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยนะ นี่ค่ะ เอ่อ ลูกค้าที่ชมอยู่อยากสอบถามรถคันไหนสอบถามเข้ามาได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปคันสุดท้ายของวันนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นคันนี้เป็นแคปเหมือนกัน ลูกค้าแคปยกสูงเหมือนกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ Toyota Revo เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซลนะ เครื่อง สองจุดสี่ ดีเซล เอ่อ ตัวยกสูงตัว E นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าสีดำดุๆหล่อๆแบบนี้เลย ลงล้อแม็กอลลอยเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าคันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไฟเลี้ยวตรงกระจก เอ่อ ด้านข้างนะคะ ลูกค้า ก็ เอ่อ มือเปิดตรงนี้เขาก็จะเป็นโครเมียมนะคะ นี่ค่ะ แคปเปิดได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้า คันนี้แคปเปิดได้เหมือนกันนะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของรถคันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ คันนี้เป็นตัว อี Prerunner นะคะ ลูกค้า ราคาอยู่ที่ ปกติเราตั้งขายอยู่ที่ สี่เก้าเก้า เราไม่ขายนะสำหรับไลน์นี้วันนี้เราขายให้ไปเลย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ปกติขายอยู่ สี่เก้าเก้า นะคันนี้ลูกค้า วันนี้ลดไปเลยสำหรับไลน์นี้นะคะ ใครดูไลน์นี้มานะคะ บอกราคาได้เลยว่า สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะคะ เก้าพัน กว่าบาท เจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ ลูกค้าหรือลูกค้าอยากผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ เดือนก็ได้นะคะ อ่า นี่ค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้าภายในของเขานะคะ หน้าจอ เจ็ด นิ้วนะคะ นี่ค่ะ รองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ ลูกค้าครบมากเลยนะ นี่ค่ะ ภายในของ Revo เขาสวยนะคะ ลูกค้า เป็นเบาะผ้านะคะ สีน้ำตาลกับตัดเอ่อตัดกับตัวรถนะคะ เปิดแคปได้นะคะ ลูกค้า แคปเปิดได้นะ อ่ะ แคปเปิดได้ ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้า เนาะ ลูกค้าท่านใดอยากได้รูปเพิ่มเติมหรือวิดีโอเพิ่มเติมนะคะ ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีแอดมินคอยตอบลูกค้านะคะ นี่ค่ะสำหรับ Revo ตัวยกสูงสีดำดูหล่อๆดูๆคันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลดจาก สี่เก้าเก้า นะคะ ลูกค้าคันนี้นะ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท เจ็ดสิบสอง เดือน หรืออยากผ่อน แปดพัน นะ ผ่อนยาวๆไปเลย แปดสิบสี่ เดือนลูกค้าคันนี้นะคะ เนาะ นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถที่ปุ๊กแนะนำนะคะ แคปหน้าจอแล้วส่งเข้ามาใน inbox ได้เลยนะคะ เรามีฝ่ายขาย เออเราจะมีฝ่ายขายติดต่อกลับไปหาลูกค้าโดยตรงนะคะ หรือปรึกษาเคส การจัดไฟแนนซ์นะคะ การออกรถนะคะ สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ add ไลน์นะคะ at sign S I N C H A I เนาะ จะขึ้นไว้ให้ด้านบนนะคะ ลูกค้าเนาะ ขึ้นไว้ให้ได้ด้านบนนะคะ หรือลูกค้าจะ inbox มาก็ได้นะคะ ฝากเบอร์ไว้นะคะ แอดมินจะให้ฝ่ายขายติดต่อกลับนะคะ เนาะ นี่ค่ะ สำหรับรถที่ปุ๊กแนะนำไปก็จะมี สาม คัน มีรีโวคันนี้นะคะ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาท เจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ D-Max ปี สองพันสิบหก เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ คันนี้อยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ เอ่อ เก้าพันแปดสิบสี่ เดือนนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ อีกคันนึงนะคะ คันนี้ค่ะ เป็น เอ็น พี สามร้อย นะคะ เอ็น พี สามร้อยนะคะ ตัวเตี้ยนะคะ ลูกค้าเครื่อง สองจุดห้า เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด เนาะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะสำหรับรถที่ปุ๊กแนะนำไป หรือลูกค้าสนใจคันอื่นนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะ สี่ประตูเราก็มีนะคะ สี่ประตูรีโวอย่างนี้เราก็มีนะ เอ่อเอ่อ บี ที รถติดตู้ที่เอ่อไว้ขนส่งขนของอย่างนี้เราก็มีนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ลูกค้าตอนเดียวนะคะมีนะคะ วันนี้อาจจะพาชมไม่หมดนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาใน inbox แล้วฝากเบอร์ไว้ได้เลยเนาะสำหรับวันนี้ปุ๊กขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันไลน์หน้านะคะ ลูกค้าวันนี้สวัสดีค่ะ